สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมี่
ค่ะ
อ่าวันนี้วันที่เจ็ดนะคะวันอังคารที่เจ็ดมีนาคมพศ
ใช่แล้วค่ะพี่มุ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกค่ะ ย่างเข้าเดือนมีนาแล้วค่ะพี่มุ้ย
เรา ใช่ค่ะเมื่อวานก็
ผ่านกุมภาไปก็
อ่า
เริ่มมีนากันนะคะ
ค่ะ วันมาฆบูชานะคะเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่แล้วไปไหนบ้างคะพี่มุ้ยหยุดสามวัน
ได้ไปแห่ผ้าที่วัดพระธาตุค่ะเมื่อวานน้องมี่ค่ะก็ได้ไป
โอ้โหดีใจด้วยค่ะ
ไปทำบุญกับแม่มาค่ะ
<laughs> ได้ทำบุญใช่ใช่ค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะน้องมี่เมื่อวานค่ะ
อันนี้ได้บุญกันทั่วหน้าเลยนะคะก็
รับบุญมาเลย
ทีมงานเราก็มีไปกันหลายคนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่วัดพระธาตุค่ะพี่มุ้ยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็
<laughs>
บางท่านก็อยู่เวรค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันมาฆะหยุดนี่ <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ได้หยุดหนึ่งวัน
ได้หยุดหนึ่งวันนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ เป็นไงบ้างคะพี่มุ้ยวันนี้
วันนี้เราก็มานั่งคุยกันสบายๆนะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะอันนี้ห่างหายไปหลายอาทิตย์เลยค่ะพี่มุ้ย
ใช่ค่ะ
เอ่อ เราไม่ได้มาจัดรายการกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มานำเสนอข่าวให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมได้รับฟังกันเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
สองสามอาทิตย์นี้มาก็คือเราลงพื้นที่ค่ะพี่มุ้ย
มี ค่ะสำรวจโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะไปพัฒนาค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ทั้งในโรงเรียนราโชบายนะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนในพระบรมราโชบายนะคะ สิบโรงเรียนนะคะพี่มุ้ยที่เราลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องมี่
ก็สนุกดีค่ะพี่มุ้ยก็หลากหลายรสชาติ
ค่ะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยว
ลงเกาะแก่งด้วย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยติดตามกันรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารายงานข่าวให้ท่าน
ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกท่านได้รับทราบกันนะว่าเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ วันนี้เราก็มีข่าวสาร
มาประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะจากที่ห่างหายไปนาน
ก็ ค่ะเช่นเดิมนะคะเราก็ประชาสัมพันธ์ข่าวครอบคลุม
ค่ะ
ทั้งสามหน่วยงานภายในสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่มุ้ย ค่ะ ค่ะ
ก็ครอบคลุมทั้งงานห้องสมุดนะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
งานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษาแล้วก็งานศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะทั้งสามหน่วยงานรวมเป็นสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อ่าเดี๋ยวนะคะ รายการของเราก็ถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ
ค่ะ
Facebook Live ARIT of SKRU นะคะ
Facebook ค่ะ ค่ะอันนี้สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเรียกเพื่อนๆมาฟังข่าวสารของทางสำนักวิทยาบริการของเรากันได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีไปยังน้องๆนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ผู้สอนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะน้องมี่
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็
อ่ามา
เด็กๆน่าจะ ใกล้สอบแล้วพี่มุ้ยช่วงนี้ก็น่าจะปิดคอร์สบ้างอะไรบ้างนะคะบางส่วนหรือไม่ก็ทำรายงงรายงานกันนะคะช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะก็เตรียมตัวสอบ ใช่ค่ะอ่ามาเริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์แรกได้เลยค่ะน้องมี่
ได้เลยค่ะพี่มุ้ยค่ะ
ข่าวประชาสัมพันธ์แรกของเราขอประชาสัมพันธ์ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะน้องมี่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ชุด การประยุกต์ใช้ชุดซอฟต์แวร์สำหรับงานสำนักงานนะคะน้องมี่ประกอบด้วยสี่หลักสูตรค่ะ
ค่ะอันนี้ สี่หลักสูตรใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างพี่มุ้ย
ค่ะ
เริ่มกันที่หลักสูตรแรกนะคะจะเป็นการเรียนรู้ Google Tool นะคะเพื่อการพัฒนางานนะคะ
ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ Excel Advanced for Pivot Table นะคะ
ใช่แล้วค่ะในหลักสูตรที่สามค่ะพี่มุ้ยก็จะเป็นระบบความปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ
อ่า อ่าอันที่สี่นะคะประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันสำหรับสร้าง สื่อนะคะด้วย Canva ค่ะน้องมี่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกหลักสูตรพี่มุ้ยก็จะ จัดอบรมขึ้นในเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงนะคะอันนี้ก็จะจัดทุกวันพฤหัสนะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ พฤหัสนะคะ จัดที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าศูนย์
ใช่แล้วค่ะอาคารศูนย์
คอมพิวเตอร์ของเรานะคะค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ ผ่านไปแล้วหนึ่งหลักสูตรค่ะพี่มุ้ย
อ่า
จะเมื่อวันพฤหัสบดีที่สองมีนาคมนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นหลักสูตรที่หนึ่งนะคะการเรียนรู้ Google Tool นะคะอันนี้วิทยากรโดย
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิชัยอินแก้วนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการของเรานะคะ
ใช่ค่ะน้องมี่
ในวันนั้นก็ มี ผู้เข้าอบรม
ค่ะ
เต็มห้องเลยค่ะพี่มุ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้ก็ เราก็นำภาพมาให้ชมกันนะคะ
ค่ะ ก็ได้รับความรู้จากวิทยากรของเรานะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งของรางวัลค่ะพี่มุ้ยอันนี้ก็รับกันไปเต็มๆเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะที่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้รับรางวัลด้วยนะคะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าทุกหลักสูตรของเราก็เช่นเดิมก็จะมีการร่วมสนุกตอบคำถามแล้วก็รับรางวัลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และนอกจากนี้ก็จะมีให้เกียรติบัตรด้วยใช่ไหมคะน้องมี่ถ้าอบรมครบทั้งสี่หลักสูตร
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มาอบรมครบนะคะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ปริ้นเกียรติบัตรออกมาได้เลยนะคะพี่มุ้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ค่ะ
สนุกสนุก
การอบรมอ่าค่ะ
ได้ความรู้นะคะแล้วก็ร่วมสนุกกันนะคะอันนี้ก็มีผู้มาเข้าอบรมเป็นจำนวนมากเลยนะคะพี่มุ้ยเกือบเต็มห้องเลยนะคะวันนั้น
ค่ะ อันนี้อ่าอบรมให้กับฝ่าย เจ้าหน้าที่สนับสนุนของเรานะคะ
สนับสนุนใช่แล้วค่ะบุคลากรฝ่ายสนับสนุนนะคะ
เพื่อที่จะใช้ในงานสำนักงานค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ สำหรับใครที่ ติดตามอยู่นะคะก็มีอีกสามหลักสูตร
สามหลักสูตรเลยค่ะ
อ่าอันนี้หลักสูตรที่สองก็ผ่านไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ในวันพฤหัสนี้ค่ะพี่มุ้ย
อ่าค่ะก็คือพฤหัสที่เก้ามีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ในวันพฤหัสที่เก้า ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีอีกหนึ่งหลักสูตร
ก็ ใช่ค่ะน้องมี่ก็จะพบกับวิทยากรของเราก็คือท่านผอ.สำนักวิทยาบริการของเรานั่นเองนะคะน้องมี่ในหลักสูตร Excel Advanced for Pivot Table นะคะน้องมี่
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอันนี้วิทยากรโดยอาจารย์เสรีชนะนะคะผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะก็
อย่าลืมนะคะ
อ่าอย่าลืมมาเข้าร่วมอบรมตามวันและเวลาดังกล่าวได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสามหลักสูตรอีกสองหลักสูตร
ก็ ค่ะก็ทุกวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสนะคะก็อย่าลืมที่จะ
เข้าร่วมอบรม
มาเข้าร่วมอบรมกันนะคะอันนี้ได้รับความรู้เต็มๆเลยค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ ต่อมาค่ะน้องมี่
ต่อกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยนะคะ อันนี้
อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แอปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอปพลิเคชันค่ะพี่มุ้ย
แอปพลิเคชันของเรานะคะ เอส เค อาร์ ยู U App นะคะน้องมี่
ค่ะ
เป็นยังไงคะแอปนี้น้องมี่
อันนี้สำหรับใคร เป็น แอปที่ ได้รับความร่วมมือจากทาง ธนาคารกรุงไทยค่ะพี่มุ้ยอันนี้เราทำความร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมานะคะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
แอปนี้เหมาะสำหรับ อาจารย์แล้วก็บุคลากรนะคะพี่มุ้ยเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆของทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะทุกหน่วยงานเลยนะคะพี่มุ้ยอันนี้มารวมในแอป
ค่ะ อืม
เอส เค อาร์ ยู นี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของอาจารย์นะคะก็จะมีส่วนของ การกำหนด จัดตารางเรียนตารางสอนอะไรเนี้ยค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกๆด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะมารวมอยู่ในแอปตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ
อืม ค่ะ ถือว่าเป็นการรวมข่าวสารกิจกรรมทุกอย่างรอบรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะคะน้องมี่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปในอนาคตอาจจะ
อ่า
ในการ อะไรนะคะในการที่จะจ่ายค่าเทอมอะไรเนี้ยค่ะพี่มุ้ย
สามารถทำได้หมด
ใช่แล้วค่ะน่าจะสามารถผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเป็นความร่วมมือของกรุงไทยนะคะ
ผ่านแอปนี้เลย ค่ะ อืม
เราเชื่อมโยงกันนะคะก็สามารถที่จะ จ่ายเงินจ่ายอะไรผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยค่ะคล้ายๆกับพวกเป๋าตังอะไรเงี้ยค่ะพี่มุ้ย
ได้หมดเลย ค่ะครอบคลุมทุกๆด้านเลยตอนนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไป
ใช่แล้วค่ะอันนี้ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าก็วงกว้างแล้วนะคะน้องมี่ทุกคนก็รับทราบเกี่ยวกับแอปของเราแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอันนี้ก็อ่าเป็นใช่ค่ะค่ะ
ก็ขอเชิญ ค่ะ ติดตั้งกันไปแล้วนะคะ
สำหรับบางคนที่ติดตั้งไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่
ค่ะ ยังไม่ติดตั้ง
ยังไม่ได้ติดตั้งอ่าอันนี้ก็เราขอเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านนะคะติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เอส เค อาร์ ยู U App นะคะ
ค่ะ อ่าต่อไปนะคะ มาอีกข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
ในเรื่องของ อาการแจ้งเตือนสำหรับนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ชั้นปีสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ในเรื่องของให้นักศึกษาชั้นปีสุดท้ายของทุกคณะทุกหลักสูตรนะคะน้องมี่
ค่ะ
เข้า ระบบทดสอบนะคะวัดมาตรฐานความสามารถด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะพี่มุ้ยว่าสำหรับน้องๆนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะชั้นปีสุดท้ายนะคะของทุกคณะ
อ่า ใช่ค่ะ
และทุกหลักสูตรนะคะ สามารถมาเข้าทดสอบ วัดมาตรฐานความสามารถด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีได้นะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่สามมกราคม
ใช่ค่ะน้องมี่จนถึงสิบ
ค่ะ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะพี่มุ้ยอันนี้ก็
ค่ะยี่สิบสามนาฬิกานี่หมายถึงของแต่ละวันในการที่จะเข้าระบบทดสอบได้ใช่ไหมคะน้องมี่
ไม่ไม่ค่ะพี่มุ้ยก็คือในวันที่สิบพฤษภาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
วันที่สิบพฤษภาก็คือเป็นวันสุดท้ายของการสอบ
ค่ะ
น้องๆนักศึกษาจะสอบได้จนถึง
ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
ยี่สิบสามนาฬิกาใช่
อ่า
<coughs> แต่ว่าถ้าเป็นวันอื่นก็สอบได้ตลอดเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็
อันนี้สามารถทดสอบด้วยระบบออนไลน์ได้เลยค่ะพี่มุ้ย
ค่ะสามารถเข้าไปได้ทุกเวลานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะผ่านลิงก์ที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะหรือว่าจะสแกน
อ่าผ่านลิงก์ ค่ะ
คิว อาร์ Code จากเว็บจากหน้าเพจที่เราประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ
ก็ขอให้น้องๆนะคะนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายทุกคนนะคะทุกหลักสูตร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทุกสาขาวิชาก็คือให้มาทดสอบให้เสร็จสิ้นนะคะตามวันและเวลาดังกล่าวค่ะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ จำเป็นมากเลยค่ะพี่มุ้ยก่อนที่น้องๆนักศึกษาจะจบการศึกษาไปอันนี้ก็เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการที่จะ นำผลการสอบตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ไปสมัครงานหรือว่า สมัครเข้าเรียนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะพี่มุ้ยอันนี้ก็
สำคัญสำหรับตัวน้องๆค่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนตรวจสอบตัวเองด้วยนะคะว่าได้ทำการสอบไปหรือยังถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่สอบก็ให้รีบมาสอบกันได้นะคะแต่ว่ายังมีเวลาค่ะพี่มุ้ยเพราะว่าจะหมดเขตในวันที่สิบพฤษภาคม
อ่า ได้เข้าทดสอบแล้วยัง อืม ใช่ค่ะ
ยังมีเวลาอีกประมาณสองเดือน
สองเดือน
อ่าสองเดือนสามเดือน
ก็อย่าลืมก็แล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ใครที่สอบแล้วก็อย่าลืมเตือนเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าสอบนะคะว่าให้เข้าสอบกันได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าติดขัดประการใดก็เช่นเคยค่ะพี่มุ้ยก็สามารถติดต่อเรามาได้ทางเพจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
ใช่ค่ะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ ต่อกันด้วยค่ะประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยค่ะ
อันนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ห้องสมุดของเราก็จัดบริการส่งเสริมนะคะบริการการใช้ห้องสมุด
ส่งเสริมใช่แล้วค่ะ
มาเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
มีกิจกรรมโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะ
มีตลอดค่ะพี่มุ้ยเราจะไม่เว้นว่างนะคะ
อ่า ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเราก็มาประชาสัมพันธ์ในการ อะไรนะคะบริการห้องสมุดรักโลกนะคะน้องมี่โดยการที่ว่า
ใช่แล้วค่ะ
ขอเชิญประชาสัมพันธ์ให้อาจารย์น้องๆนักศึกษาผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะที่เข้ามายืม
ค่ะ หนังสือ
หนังสือค่ะสามารถรับถุงผ้าอันนี้ขอรายละเอียดจากน้องมี่หน่อยค่ะว่า
ค่ะ
ต้องทำยังไง
ในการในการยืมค่ะพี่มุ้ยก็คือเรามายืมหนังสือแล้วสมมติว่าหนังสือสมมติยืมไปสัก
ค่ะ
สิบเล่มสิบห้าเล่มเนี้ยเต็มโควต้า
ค่ะ
แต่ว่าถือไปลำบากพี่มุ้ยอันนี้เราก็มีถุงผ้าให้ยืมค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงกับ
ค่ะ
ห้องสมุด สีเขียว
ค่ะ
อ่าของเรานะคะก็ก็เลย
รณรงค์
ใช่ใช่เราก็เลยรณรงค์ตัวนี้ด้วยนะคะเป็นการรักโลกนะคะถุงผ้านะคะก็สามารถยืมได้นะคะพี่มุ้ยก็สมมติว่าพี่มุ้ยมายืมห้าเล่มอย่างเงี้ย
รักโลก ค่ะ ค่ะก็ขอยืมถุงผ้าด้วย
ก็ ขอยืมถุงผ้าไปเลยนะคะแล้วก็จะได้หิ้วกลับไปแบบสบายๆเลยไม่พลุงพลังนะคะแล้วก็เวลาระยะเวลาการยืมก็เหมือนกับหนังสือเลยนะคะถ้าของ
ค่ะ เหมือนกับหนังสือ
น้องๆนักศึกษาก็หนึ่งเดือน
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นของอาจารย์ก็สามเดือนเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าก็มีปัญหานิดนึงค่ะพี่มุ้ยน้องๆเขาก็ถามว่าและในกรณีที่เขาแบบ
ลืมเอามาคืนนะคะ
ลืมเอามาคืนเหมือนกับว่า
มีค่าปรับไหม
ลืมเอามาคืนหรือว่าเขาทำหายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะต้องชดใช้ยังไงอ่า
ใช่ต้องชดใช้ยังไงแต่ว่าอันนี้อันนี้มาพูดคุยกันได้นะคะพี่มุ้ยทักมาทางเพจก็ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
หนูทำถุงผ้าหายจะทำยังไงได้บ้างจะเอ่อเอาของเก่ามาเอาเอา
อ่า ค่ะ
อันใหม่มาคืนได้ไหมมาชดเชยทดแทนได้ไหมหรือว่าหนูต้องจ่ายค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะแต่ว่าเอ่อฟังแล้วนะคะน่าจะ
มาชด ทดแทนได้ไหมอ่าค่ะก็ อ่า
เอามาทดแทนได้ค่ะพี่มุ้ยอันนี้เราก็ไม่ได้แบบซีเรียส
ทดแทนได้ค่ะทดแทน ใบที่หายไปค่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ ต้อง
ต้องซื้ออะไรมาชดใช้ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ
ต้องซื้อมาคืนอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าน้องๆมีถุงผ้าที่แบบ
ค่ะ
ไม่ใช้แล้วหรือว่าใครมีอะไรเงี้ยค่ะก็เอามา
อืม ทดแทนได้ค่ะ
ทดแทนได้ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเราอยากให้น้องๆทุกคนได้ใช้บริการกันนะคะแล้วก็เพื่อโลกของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แก้ปัญหาได้หลายอย่างเหมือนกันนะน้องมี่ยืมเยอะบางทีก็หอบหิ้วเอาไปไม่หมดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะพี่มุ้ยเหมือนถ้าอาจารย์บางท่านก็คือเอ่อยืมได้สามสิบเล่มอันนี้ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ก็จะนำถุงผ้ามาเองแต่เหมือนน้องๆนักศึกษาเนี่ยบางทีเขามายืมแค่เล่มสองเล่มหรือว่าสี่ห้าเล่มอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็สามารถที่จะใส่ถุงผ้านั้นไปค่ะเพื่อจะได้หิ้วได้สะดวกค่ะ
ใช่แล้วค่ะสามารถยืมไปได้ ใช่ค่ะถ้าของอาจารย์ก็น่าจะสักสองใบนะพี่มุ้ย
ค่ะอันนี้ไม่จำกัดใช่ไหมคะว่าเราจะต้องยืมกี่ใบ
<laughs> อ่า ไม่นะคะ
หรือค่ะได้นะเพื่อความสะดวกสบายให้เราคล่องตัวค่ะ
ได้ค่ะได้ ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ค่ะ
หนึ่งใบก็ก็โอเคแล้วนะคะอันนี้ก็ใครที่สนใจนะคะก็มาใช้บริการกันได้นะคะอันนี้เราก็ได้
<laughs> ค่ะ
เก็บสถิติการยืมด้วยนะคะพี่มุ้ยก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มายืมหนังสือกันเยอะๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ถ้า อ่า ค่ะ มีคนมาใช้เราก็ดีใจมากนะคะน้องมี่เพราะว่าได้จัดกิจกรรม
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหนังสือหนังสือใหม่ก็ออกเยอะนะคะพี่มุ้ยสำหรับใครที่สนใจก็มาดูกันได้ที่ชั้นหนึ่งค่ะพี่มุ้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ติดต่อได้เลยที่งานบริการยืมคืนนะคะ
ใช่แล้วค่ะหนังสือใหม่ๆก็มาเยอะวันก่อนก็เอ่อเราเพิ่งให้ผู้ใช้บริการคัดเลือกหนังสือไปค่ะพี่มุ้ย
ทางเข้าออกของสำนัก ค่ะ
อันนี้ก็เอ่ออยู่ในขั้นตอนของเอ่อการจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าอาจารย์ท่านใดที่เลือกไว้นะคะก็
ค่ะ สามารถ
อดใจรอสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเอ่อทาง
อืม
ทางห้องสมุดของเราเนี่ย
จะ
จะดำเนินการ
ดำเนินการจัดการเพื่อให้สามารถยืมตัวเล่มได้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ เดี๋ยวเราจะดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะพี่มุ้ยใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
อันนี้เราก็อยากให้ทุกๆท่านที่เลือกไว้นะคะได้อ่านกันเร็วๆนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่
ค่ะ
เคยส่งมาใน หน้าเว็บไซต์อะค่ะพี่มุ้ยก็คือแนะนำหนังสือเข้าห้องสมุดอันนั้นก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะว่าตอนนี้หนังสือของท่านออยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเพราะว่าเราจะแจ้งไว้แล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถยืมได้หรือยัง
อยู่ในกระบวนการไหนอ่าค่ะ
ยืมได้หรือยังหรือว่ากำลังจะซื้อจัดจ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถตรวจสอบได้นะคะแต่ว่าเหมือนบางท่านนะคะเราก็ได้แจ้งส่วนตัวไปแล้วนะคะว่าให้อาจารย์ หนังสือที่อาจารย์เคยแนะนำมาเนี่ยออกบริการแล้วเราก็แนะนำให้ท่านมายืม
ค่ะก็พยายามประชาสัมพันธ์ไปให้ทั่วถึงนะคะเพื่ออาจารย์จะได้มาหยิบยืมกันค่ะ
นะคะ ใช่แล้วค่ะห้องสมุดของเรายังเปิดบริการปกติค่ะมาใช้บริการกันได้
เปิดทุกวันเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะพี่มุ้ยเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะไปจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าไงก็ว่างๆ
ค่ะ
แวะเวียนมาทักทายเรากันได้นะคะ
ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ แต่ว่านิดนึงค่ะพี่มุ้ยเสาร์อาทิตย์ในส่วนของห้องคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
พอดีน้องๆนักศึกษาก็ก็
มาถามกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถามกันมาเยอะมากเลยนะคะว่าในส่วนของวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยที่ห้องสมุด
สามารถใช้ได้ไหมอ่า
มาใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหม อันนี้ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
เราปิดให้บริการนะคะ แต่ว่า
เราเปิดบริการ
น้องๆสามารถไปใช้บริการได้ที่ ศูนย์คอมพิวเตอร์ใช่ค่ะที่ชั้นสองนะคะ
ทางศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะ
ไปใช้ได้เลยนะคะปริ้นฟรีก็ปกติเหมือนกันนะคะใช่แล้วค่ะหนึ่งร้อยแผ่นนะคะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้
ใกล้สอบ
น้องๆใกล้สอบแล้วก็น่าจะเคลียร์รายงานค่ะพี่มุ้ย
ค่ะบางคนยังไม่ได้ใช้โควต้านะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็มาใช้โควต้ากันเยอะๆนะคะ น่าจะมาเคลียร์ รายงานค่ะพี่มุ้ยก็มากันได้นะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ค่ะขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะคะให้น้องๆ
ใช่แล้วค่ะ
รีบๆมาใช้กันค่ะ
<coughs> ใช่แล้วค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะพี่มุ้ย
อ่าวันนี้ก็คงจะหมดเท่านี้นะคะน้องมี่สำหรับข่าวสาร
มีอะไรจะ มอบเอ่อมีอะไรจะ แนะนำให้น้องๆอีกไหมคะ มีข่าวอื่นบ้างไหม
ข่าวอื่นก็คงจะไม่นะน้องมี่แค่อยากให้น้องมาใช้ห้องสมุดกันเยอะๆเพราะว่าเราก็ได้จัดบรรยากาศสบายนะคะวันนี้
ไม่มี ใช้วงสมุด <laughs> ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงค่ะพี่มุ้ยก็ จะแนะนำมุม ที ซี ดี ซี อะค่ะ เป็นมุมที่
ค่ะ
เราให้บริการหนังสือที่เกี่ยวกับงานทางด้านศิลปะ
ค่ะการออกแบบต่าง
อันนี้ ใช่ใช่ อันนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะ น้องๆนักศึกษาหรือว่าอาจารย์นะคะ
ๆค่ะ
จาก คณะ
ใช่ค่ะ
ศิลปกรรมศาสตร์นะคะ หรือว่าใครที่สนใจก็ได้นะคะ สามารถที่จะ แวะเวียนเข้ามา
ค่ะ
ชมมุมมินิ ที ซี ดี ซีได้นะครับ
ค่ะ ถือเป็นมุมที่มีประโยชน์นะคะน้องมี่เพราะว่าหนังสือดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราไม่ได้นำมาใช่ใช่มาให้ดูนะคะ
ตัวเล่มมาให้ดู
ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่ะพี่มุ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราค่อย
ได้ค่ะ เอาตัวอย่างอ่า
นำหนังสือเหล่านั้นใช่ใช่ค่ะ ตัวอย่าง มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้ก็คือขอเชิญชวน ทุกๆท่านนะคะ มา
ลองมาดูนะคะว่ามุม
ใช่ค่ะ
ที ซี ดี ซี ของเราเป็นยังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีหนังสืออะไร มีหนังสือออกแบบอะไรบ้าง ยังไงบ้าง อันนี้
เผื่อว่าตรงกับสาขาอะไรที่เราเรียนจะได้นำไปใช้ประกอบนะคะการเรียนการสอน
สามารถ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแวะเวียนมาชมกันได้นะคะ มุมมินิ ที ซี ดี ซี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงมุมนู้นค่ะพี่มุ้ย มุมหนังสือใหม่
ค่ะ
ที่เราได้คัดแยกออกมานะคะ
คัดแยกไว้ตั้งแต่ปีหกสองจนถึงหกหก
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ ขอแนะนำอีกหนึ่งมุมนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ค้นหาหนังสือบางที
ขึ้นไปหาบนชั้น
มา ใช่ใช่บางทีก็คือเขาค้นมาแล้วก็คือเป็นหนังสือที่อยู่ตามเขาเข้าใจว่าอยู่บนชั้น
ค่ะบางทีขึ้นไปแล้วอ่าขึ้นไปทำไมไม่มีหนังสือใหม่เลยนะคะ
ชั้นสองสามสี่ หาไม่เจอใช่อันนี้ก็ แจ้งไว้นิดนึงนะคะว่า
<laughs> ว่าเราได้รวบรวมมาไว้ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
ค่ะก็ ตั้งแต่ปีหก
หกสองค่ะ
สองนะครับมาไปจนถึงปัจจุบันนะคะอันนี้ถ้าเป็นหนังสือ
ใช่ค่ะ
ปี หกสอง ถึงปัจจุบันนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกหากันได้ที่มุมหนังสือใหม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตั้งแต่ตั้งแต่เนื้อหาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกหมวดเลยค่ะพี่มุ้ย
รวมถึงวิจัยวิทยานิพนธ์นะคะมารวมอยู่ตรงนี้หมดเลยใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะภาษาอังกฤษด้วยค่ะ Textbook นะคะจะรวมอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ อันนี้
ชั้นหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือใหม่ อันนี้ทำเหมือนร้านหนังสือเลยค่ะพี่มุ้ย <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
มุมสวยหน้าปกเด่นทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
น่าหยิบใช้อย่างที่
ก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นมุมหนังสือใหม่ อันนี้
ที่เราต้องอ่าเรานำมาหลังจากเราจัดการเรียบร้อยแล้วทุกขั้นตอนพร้อมที่จะยืมเราก็จะมาเอามาประชาสัมพันธ์โชว์ไว้ที่ตู้นี้นะคะน้องมี่
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ เป็นมุม แนะนำหนังสือใหม่นะคะ
หนังสือใหม่ทุกวันศุกร์นะคะ
ทุกวันศุกร์ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็พี่มุ้ยกับพี่ดานะคะ เขาก็ได้ดำเนินการทำอยู่นะคะ
รวบรวม แล้วก็ได้
มาโชว์ตรงนี้แล้ว แล้วก็ ทำอะไรอีกนะคะพี่มุ้ยอ๋อ
ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะประชาสัมพันธ์ทางเพจ ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะทาง
ลิงก์หนังสือใหม่ค่ะ
ทางหน้าเพจของเรานะคะ ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วค่ะพี่มุ้ย
น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวก่อนจากกันขอแจ้งเกี่ยวกับ
ค่ะ
หน่วยงานที่จะติดต่อเรานะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาติดต่อมาได้ทางไหนบ้างคะน้องมี่
เอ่อหลักๆแล้วก็คือทางหน้าเพจเลยค่ะพี่มุ้ยอันนี้
อ่าค่ะ
อันนี้ อันนี้เราแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า จะติดต่อหน่วยงานใดนะคะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้ทางหน้าเพจโดยตรงเลยนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ สามารถติดตามเราได้ทุกๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะพี่มุ้ย
ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
ค่ะ
ทาง Facebook นะคะหรือว่าทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ TikTok นะคะน้องมี่
ใช่แล้วค่ะ ทางเว็บไซต์ของเรานะคะก็ arit dot skru dot ac dot th นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า TikTok นะคะ อันนี้ก็จะรวมอยู่เป็นชื่อเดียวเลยค่ะพี่มุ้ย
ใช่ค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
ภายใต้ชื่อนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จำกันให้แม่นค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้อ่ะ
อีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งช่องทางพี่มุ้ย
ค่ะ
พอดแคสต์
อ๋อพอดแคสต์ที่เราพยายามคัดสรรหนังสือ
อ่า ใช่
มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะน้องมี่ตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่ อี พี ยาวเยอะแล้วนะคะ
ร้อยกว่าแล้วค่ะร้อยกว่าแล้ว
นาน ค่ะเราทำกันมา
ดูเงียบๆนะคะ แต่ก็ยังยังแบบ
ค่ะร้อยกว่าแล้ว
ไปเรื่อยๆค่ะพี่มุ้ยอันนี้ก็
ค่ะหนังสือดีๆทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ARIT Podcast เอ่อ
ค่ะ
เรามาแนะนำหนังสือดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ
ใช่ค่ะน้องมี่
ท่านไม่ต้องอ่านเองเลยค่ะพี่มุ้ย <laughs> เราจะมาอ่านให้ฟังใช่
เราอ่านให้ฟังแล้วสรุปเนื้อหาให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้
เพียงแต่ว่าถ้าท่านสนใจเล่มไหนก็สามารถที่จะมาหยิบหาตัวเล่มได้ค่ะที่สำนัก
ใช่ค่ะ มาหยิบยืมกันได้นะคะ
วิทยาของเรานะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็ได้แจ้งไปทางใน
ค่ะ
ที่เราได้อ่านไปให้ฟังแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ AIT Podcast นะคะ อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ
ค่ะ ติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้
ค่ะก็นี่ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวขอขอบคุณเบื้องหลังนะคะทีมงานของเราพี่ปิยะมาส่งแล้วก็พี่กอบศักดิ์ณนครค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่มุ้ย ค่ะ
พบกันใหม่นะคะในวันอังคารหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะน้องมุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ